ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ร้อยรักวาสนา ตอนที่ 481 ถึงตอนที่ 482 ตอนที่ 481 ตอนท้าพนันหยางกงกงโบกมือ ขันทีสองคนก็เดินเข้ามา คนหนึ่งกดตัวเจินจิ้งเอาไว้ พันแพรต่วนสีขาวที่บริเวณลำคอของนางรอบหนึ่ง ออกแรงมือให้มากกว่าเก่า มือทั้งสองข้างของเจินจิ้งขวาแพรต่วนสีขาวที่บริเวณลำคอ ถีบฝ่าเท้าสุดแรงเกิด ดวงตาพองขึ้นทุกขณะ จดจ้องเขม็งอยู่ที่เฉินชิงตี้ซึ่งอุ้มตัวเจินเจินออกไปไกลขึ้นทุกขณะ ขณะนั้นเอง สมองของนางก็ปรากฏเป็นภาพเหตุการณ์มากมาย ภาพขณะที่ทะเลาะกับพี่ใหญ่เมื่อยังเยาว์บิดาตำหนิพี่ใหญ่ กอดโอนางเอาไว้ นางหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะดังราวกับเสียงกระดิ่งดังไปทั่วทั้งลานบ้าน ที่มีชิงช้าห้อยอยู่ ตอนยังเล็ก นางมั่นหมายอยู่กับเสนาบดีกรมพิธีการ ความสะใจและเขินอายจนหน้าแดงเล็กน้อย ความผิดหวังหลังจากที่งานแต่งงานล้มเลิก ความโกรธเคืองเมื่อรู้ว่าต้องแต่งงานกับบัณฑิตผู้ยากจนข้นแค้น แล้วจึงค่อยๆเติบใหญ่ ความเกลียดชังที่มีต่อเจินอาน ความตื่นตระหนก และความรู้สึกที่ต้องเผชิญขณะที่ร่างกายและจิตใจอยู่ใต้ไม้ค้ำองุ่นที่ถูกประทานให้ ความปิติยินดีและความใฝ่ฝันที่จะได้ตั้งครรภ์และเลี้ยงดูเจินเจิน และความภาคภูมิใจที่ถูกแต่งตั้งเป็นกุ้ยเฟย ในที่สุดทั้งหมดนี้กลับมาลายกลายเป็นแสงสีขาวบดบังดวงตาทั้งสองข้าง นางค่อยๆมองเห็นอะไรได้น้อยลงทุกที ทั้งหมดที่คาดคะเนเอาไว้ แสงสว่างสิ่งเลวร้ายแต่ละอย่าง ในที่สุดก็กลับกลายเป็นความเงียบงัน เจินจิ้งคลายมือออกแล้วเอื้อมมือออกไป ปล่อยให้มือหล่นลงอย่างไร้เรี่ยวแรง หลับตาทั้งสองข้างลง ร่างกายอ่อนเปลี้ยลงที่พื้นหยางกงกงยังไม่วางใจ ก้าวไปข้างหน้า อังลมหายใจที่จมูกหยางกงกง กุยเฟยสิ้นพระชนม์แล้ว การรัดคอตายที่ชวนอกสั่นขวัญแขวน ภายในพระราชวังแห่งนี้เป็นธรรมดาที่เจินเมี่ยว เดินทางออกมาจากวัง จะไม่รับรู้ นางกลับมาที่จวน ก่อนอื่นนางปลอบประโลมหลัวจือเจิน สั่งให้คนไปยังที่ว่าการเชิญหลัวเทียนเฉิงกลับมา คนที่วิ่งทำนู่นทำนี่ก็คือม่านชิว เป็นน้องชายของปั้นชิยา หลังจากที่ปั้นชิยาสู่ขอชิงเกอ ก็ถูกส่งตัวไปยังจัดการหอสุรา ของจวนกัวกง ชิงเกอโดดเด่นด้านการทำครัว สองสามีภรรยาร่วมมือกันทำให้หอสุราที่เหมือนกับเป็นธุรกิจเปิดบริการจนรุ่งเรือง แม้ว่าด้วยชื่อเสียงจะยังอยู่ภายใต้ชื่อจวนกัวกง ทว่าวันคืนกลับผันผ่านไปอย่างชุ่มฉ่ำเหลือเกิน มันคงร่ำรวย ปีก่อนชิงเกอเป็นเด็กน้อยตัวอวบอ้วน ปัญชยาผู้มีจิตใจร่าเริง คิดไว้เป็นอย่างดีแล้ว ว่าจะรอให้เด็กชายโตขึ้นสักหน่อย ค่อยทดแทนบุญคุณให้เจ้านาย เมื่อพ้นจากการเป็นข้ารับใช้ของลูกชาย ก็ส่งเขาไปเรียนที่สำนักศึกษา มีตัวอย่างจากพี่ชายอยู่ตรงหน้า หม่านชิวฮึกเหิม สุดกำลัง มิกล้าละเลยคำกำชับของต้าไหนได้แม้แต่น้อย หาตัวหลัวเทียนเฉิงจนเจอตั้งนานแล้ว เมื่อหลัวเทียนเฉิงได้ยินว่าเจินเมี่ยวเชิญเขากลับจวน เกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้น บัดนี้เขาเป็นใหญ่ที่สุดในศาลาว่าการ กำชับลูกน้องเพียงคราเดียว ก็รีบร้อนกลับมาที่จวน เจินเมี่ยวเพิ่งจะส่งหลัวจือเจินกลับไป สีหน้าไม่ค่อยดีนัก หลัวเทียนเฉิงได้เห็นนางก็ใจพลันเต้นตึกตัก รีบเอ่ยถาม เจียวเจียว เรียกข้ากลับมามีอะไรหรือ เจินเมี่ยวรีบร้อนอธิบายสาเหตุ ทอดถอนใจพลางเอ่ย น้องสามไม่ยินยอมจะเข้าวังเป็นพระสนม เดิมทีเห็นว่าท่าทีของหวงโฮ่ดูผ่อนคลายลงแล้ว ทว่าไม่รู้ด้วยเหตุใด จึงกลับคำ นางครุ่นคิด นี่อาจจะเป็นความคิดของฝ่าบาท ซื่อจือ ท่านไปหาฝ่าบาทเพื่อขอความเห็นใจได้หรือไม่ ฝ่าบาทชอบพอน้องสามเช่นนั้นหรือ หลัวเทียนเฉิงค่อนข้างแปลกใจ ถ้าจะว่ากันไป บัดนี้จวนเจิ้นกัวกงเองก็เป็นได้บุปผาซ่อนนุ่น เพียงจุดไฟก็ติด ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องจับจอง ตำแหน่งในวังหลวงก็ยังได้ เชื่อว่าพระองค์ก็น่าจะแจ้งแก่ใจถึงเหตุผลนี้ หากพูดว่าฝ่าบาทสนอกสนใจในตัวน้องสาม ก็ไม่มีมูลเลยด้วยซ้ำ ต่อให้มีความเป็นไปได้ก็ควรจะเปิดเผยกับเขา อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเสียก่อน เพียงครู่เดียวหลัวเทียนเฉิงก็คิดอ่านไปมากมาย ความไม่ถึงขอบเขต เวลานี้ขอเพียงไทโฮส่งดอกไม้คัดคนออก แบบรายชื่อผู้เข้าวังในตอนท้ายสุด ยังต้องให้ฝ่าบาททรงเลือก หากรอจนกระทั่งมีราชโองการลงมา จะไปขอความเห็นใจก็ไม่ทันแล้ว จนเมียเห็นเขาไม่เอ่ยอะไร อดที่จะร้อนใจไม่ได้ จะว่าไปน้องสามทำเช่นนี้ก็เอาแต่ใจไปสักหน่อย หญิงสาวในงานเลี้ยงฉลองมีตั้งมากมาย หากใจมิปรารถนาก็ให้ญาติไปบอกปฏิเสธ ผลลัพธ์หลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรเล่า คำคนกล่าวไว้ว่า เพียงหาครอบครัวชาวบ้าน ยังต้องพิจารณาเลือกแม่สื่อแม่ชัก ประสาอะไรกับตระกูลหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ จะเลือกนางกำนัน ตระกูลใดบ้างยังจะนึกถึงความยินยอมของหญิงสาวเช่นนั้น ก็อยู่ให้ไกลจากเพศภัยไว้เสียดีกว่า เจินเมี่ยวไม่พอใจนัก ซื่อจือ น้องสามเป็นน้องสาวของท่านเชียวนะ หลัวเทียนเฉิงยิ้มเย็น เจียวเจียวเจ้าก็ใจอ่อนเช่นนี้มิใช่ว่าน้องสามจะไม่รู้ว่าตนเองเป็นหญิงสาวของจวนกัวกง ได้รับความสนใจจากลูกผู้ชายอย่างฝ่าบาท กล้าทำตามใจตนเองเชียวหรือ เขายอมรับว่าอย่างตนไม่นับว่าเป็นคนจิตใจดี ไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันกับพี่น้องสักเท่าไหร่ กับน้องสาวที่อายุห่างจากเขามากขนาดนั้น นางเป็นหญิงสาวในจวนกัวกง ปกติแล้วเขาก็ต้องดูแลเอาใจใส่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องที่นางไม่ยินดีที่จะเข้าวัง ถูกคัดตัวแล้วยังต้องไปขอความเห็นใจจากฝ่าบาทอีกมิใช่เขาจะยืนหยัดว่าทำไม่ได้ทว่าในใจก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าน้องสาวผู้นี้ช่างไม่รู้ตัวเองเอาเสียเลย ท่านไม่ยินดีงั้นหรือเจินเมี่ยวเม้มริมฝีปาก สีหน้าท่าทางเศร้าสลด นางมีลางสังหรณ์ว่าเป็นไปได้ที่เขาจะรับปากไปพบเฉินชิงตี้ด้วยตนเองเพราะเรื่องนี้ เพียงแต่ต้องออกหน้าแทนน้องหญิง เพื่อไปขอความเห็นใจจากชายอื่น โดยเฉพาะชายผู้นั้นยังมีความคิดเอ็นเอียง นางทำไม่ลง หลัวเทียนเฉิงยิ้มแย้ม พลางตอบอย่างจนใจ ดูคิ้วขมวดหน้ามุ้ยของเจ้าก็รู้แล้ว ข้าเองก็พูดไม่ถูก เพียงแต่ว่าข้าเมียรู้ว่าเจ้าใส่ใจน้องสามถึงเพียงนี้ เห็นเขารับปาก ใจของเจินเมี่ยวพลันผ่อนคลาย ใบหน้าปรากฏรอยยิ้ม จะว่าไป เป็นเพราะข้าอยากแสดงฝีมือ ถึงได้คิดความคิดแย่ๆออกมา นี่จึงทำให้นางเล่าเรื่องที่ป้าสะใภ้มาขอคำปรึกษาออกมา หลัวเทียนเฉิงได้ฟังก็พยักหน้า ข้าค่อยไปวันพรุ่งนี้ วันต่อมาข่าวเจิ้นกุ้ยเฟยสิ้นพระชนก็แพร่ออกไป ต่อให้กุ้ยเฟยจะมีหน้ามีตาอย่างไร ก็มิเทียบเท่าห่วงโฮ่ไม่นับว่าเป็นการสูญเสียของแผ่นดิน เฉินชิงตี้เพียงแต่ประกาศหยุดออกว่าราชการ1วัน แสดงออกถึงความโศกสลด ดังนั้นสายตาของเจินกุ้ยเฟยจึงไม่ได้ส่งผลกระทบมากมายนัก เพียงแต่เป็นระฆังเตือนภัยให้กับเหล่าหญิงสาวที่ฝันใฝ่อยู่เต็มอก ที่กำลังจะเข้าวังไปบังเกิดความเกรงกลัว อยู่ภายในใจ บางคนถึงกับพลุนพลันออกจากตำแหน่ง ในวังหลวงนอกจากห่วงโฮ่แล้ว ตำแหน่งสนมจะมีลำดับสูงสักเพียงใด ก็ต้องแสดงตัวเอื้อมคว้าโอกาสงาม นี่แม้กระทั่งจวนเจี้ยนอันปัว เมื่อทราบข่าวก็มิได้มีผู้ใดโศกเศร้า อย่างแท้จริงไม่ เพียงแต่รู้สึกใจหาย นางเจียงมาพบเจินเมี่ยวที่จวนเจิ้นกัวกงตั้งแต่เช้าตรู่ เป็นกังวลว่าการตายของเจินจิ้ง เป็นการแจ้งเตือนจวนเจี้ยนอันปัว ล่วงหน้าของเฉินชิงตี้ จึงมาสอบถาม เอาความ ซื่อจื่อแจ้งข่าวข้าแล้ว บอกว่าเมื่อวานที่งานเลี้ยงกุ้ยเฟยเสวยปู กับผลไม้ทำให้ร่างกายเย็น ถึงได้สิ้นพระชนฉับพลัน นางเจียงคิดจะเอ่ยแต่ก็หยุดเอาไว้ เห็นเจินเมี่ยวไม่ได้เอ่ยอะไรมากนัก อดไม่ได้ที่จะกดเสียงให้ต่ำลง ถึงคำพูดจะเป็นเช่นนั้น ใครต่อใคร ก็รู้ว่าวังหลังมีเรื่องซ่อนเร้น มากมายเป็นที่สุด ลุงของเจ้าเองก็เป็นกังวล หากการตายของกุ้ยเฟยมีเบื้องหลัง เช่นนั้นจะมีเรื่องเดือดร้อนมาถึงจวนปัวหรือไม่ เจินเมี่ยวรู้แจ้งถึงเส้นสนกลใน ซื่อจือกล่าวว่าให้พวกเราวางใจ แม้ว่าฝ่าบาทจะไม่ออกว่าราชการเพื่อแสดงความไว้อาลัยหนึ่งวัน นั่นก็เพื่อให้หน้าองค์หญิงและองค์รัชทายาท เมื่อเป็นเช่นนั้นจวนปัวก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนอันใด นางเจียงถึงได้วางใจก้าวออกจากประตูใหญ่จวนกัวกง แล้วจึงขึ้นรถม้า อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเสียงเย็น หญิงสามัญชนก็เป็นสามัญชนอยู่วันยังค่ำ การคาดหวังให้นางเทิดทูนบรรพบุรุษก็เป็นเรื่องขบขันดีๆนี่เอง ไม่สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับครอบครัว ก็ต้องขอบคุณฟ้าดินมากแล้ว เฉินชิงตี้สดับฟังตะลึงงันไปสักครู่ก็เอ่ยขึ้นว่า วันนั้นที่จยาหมิงอยู่ในวัง ที่แท้ก็มีความคิดเช่นนี้เองหรือ เหตุใดจึงไม่เอ่ยกับข้าตามตรงเล่า หลายวันที่ผ่านมาเขารอคอย ให้เจินเมี่ยวเข้าวังเพื่อทูลขอ คาดไม่ถึง ว่ารอแล้วรอเล่า ผู้ที่มากลับเป็นหลัวเทียนเฉิง แม้จะไม่ถึงกับโกรธเคือง ทว่าในใจก็ไม่ได้พึงพอใจนัก เดิมทีหลัวเทียนเฉิงเองก็ไม่ได้คิดเรื่องที่เจินเมี่ยว พึงพาเพื่อให้เขามาเข้าเฝ้า เวลานี้ได้ยินเฉินชิงตี้ตรัสออกมาเช่นนั้นในใจก็พลันหวานชื่นขึ้นมา อดไม่ได้ที่จะโค้งมุมปากขึ้น เผยให้เห็นรอยยิ้ม เฉินชิงตี้ได้เห็นในใจก็ยิ่งเจ็บแปลบ กรอกตาอยู่เงียบๆ จียาหมิงเกรงว่าจะเสียน้ำใจ ถึงได้กลับไปให้กระหม่อมมหารือกับพระองค์ ผู้หญิงมีเรื่องลำบากใจจึงมาหาสามี ก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลอยู่แล้ว เฉินชิงตี้เผยให้เห็นสีหน้าลำบากใจ แต่เราหลงรักคุณหนูสามสกุลหลัวตั้งแต่แรกเห็น หลัวเทียนเฉิงกระตุกมุมปากขึ้นมา หลงรักตั้งแต่แรกเห็นบ้าบออะไรกัน ก่อนหน้านี้เหล่าหญิงสาว ที่ฝ่าบาทพากลับมาที่วังหลวง มีใครไหนบ้างที่ไม่ได้รู้สึกหลงรักตั้งแต่แรกพบ เฉินชิงตี้เองก็ไม่ได้ยินดีที่จะเป็นปรปักษ์กับหลัวเทียนเฉิงจริงๆ เห็นว่าเขากลับมาทูลขออีกคราก็พลันโล่งใจ อย่างนี้ก็แล้วกัน จินหมิง เจ้ามาพนันกับเรา หากชนะเราจะรับคำขอของเจ้า หากแพ้เจ้าจะต้องส่งคุณหนูสามเข้าวัง แต่โดยดี พนันอย่างไร ฝ่าบาท โปรดแถลงไข เจ้าจำสู้ๆได้หรือไม่ สีหน้าของเฉินชิงตี้เปี่ยมไปด้วยความประสงค์ร้าย เห็นหลัวเทียนเฉิงสีหน้างงงวย ใบหน้าทะมึงทึ่ง ผู้ที่อาศัยในบ้านสามัญชน คอยปิดบังฐานะของเจ้ากับเรานั่นไง หลัวเทียนเฉิงรู้ตัวในทันที กระหม่อมจำได้ เช่นนี้ก็แล้วกัน จินหมิง เรามาพนันเรื่องสู้ๆ หากนางไปขอพบจยาหมิง แล้วบอกว่าเป็นอนุของเจ้า หากจยาหมิงเชื่อเจ้า ถือว่าเจ้าชนะ หากนางเป็นทุกข์เพราะเจ้า ก็ถือว่าเจ้าแพ้ หลัวเทียนเฉิงสีหน้าเคร่งเครียด ฝ่าบาท พระองค์จะใส่ร้ายข้านี่นา ฝ่าบาทเสวยจนอิ่มหนำแล้วใช่หรือไม่ ต้องเบื่อหน่ายถึงเพียงใด ถึงได้คิดออกมาได้ เฉินชิงตี้ตีหน้าซีดจินหมิง หรือว่าเจ้าไม่อยากรู้ว่าจยาหมิงคิดอย่างไรกับเจ้า อีกอย่างเป็นเพียงเรื่องล้อเล่นเท่านั้น หากนางเป็นทุกข์เพราะเจ้าจริง หลังจากนั้นเราจะอธิบายกับนางเอง เห็นว่าหลัวเทียนเฉิงยังไม่พยักหน้า จึงเอ่ยอย่างมีชั้นเชิง อย่างไรเจ้าก็ไม่ร่วมพนันกับเราใช่หรือไม่ ก็ได้ เช่นนั้นก็รีบส่งตัวคุณหนูสามสกุลหลัว เข้าวังมาเถอะ ข้าหลงรักนางตั้งแต่แรกเห็นจริงๆ หลัวเทียนเฉิง คิดว่าหากทำเรื่องที่ฮูหยินฝากฝังมาไม่สำเร็จ นางจะต้องผิดหวังเป็นแน่ หลัวเทียนเฉิงทำได้เพียงกล้ำกลืนพยักหน้า ทั้งพยายามฟื้นความจำว่าเป้าธนูที่เขาเคยทำไว้ ตั้งแต่แรกอยู่ที่ใด อันเดียวอาจจะไม่พอให้คุกเข่า ดูเหมือนว่าจะต้องทำสำรองเอาไว้อีก เจินเมี่ยวนั่งไม่ติด กำลังรอให้หลัวเทียนเฉิงกลับมา เพื่อไต่ถามเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็เห็นใบหน้าขาวทื่อราวกับตอไม้ เข้ามารายงานอย่างประหลาด ตาไหนในที่นอกจวนมีหญิงนางหนึ่งอยากพบท่าน คนเฝ้าประตูเห็นว่านางไม่เปิดเผยฐานะ จึงไม่ได้ให้เข้ามา สุดท้าย หญิงผู้นั้นพูดอะไรไม่รู้ความ คนเฝ้าประตูมิกล้าตัดสินใจเองจึงมารายงานให้ทราบเจ้าค่ะ หญิงผู้นั้นเล่ายังอยู่ข้างนอกเจ้าค่ะ พานางเข้ามายังศาลาตรงหัวมุมด้านหน้า ข้าจะไปพบ คนไม่มีหัวนอนปลายเท้า แน่นอนว่าไม่ควรเชื้อเชิญให้เข้ามาในเรือน เจินเมี่ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่สามารถรับแขกได้ เดินออกไปจากวงล้อมของบรรดาหญิงสาวรับใช้ชราทั้งหลาย หญิงนางนั้นสวมอาภรณ์เรียบง่าย ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจึงหันมา ไม่เหตุค่ะ บุปผาซ้อนนุ่น เพียงจุดไฟก็ติด เป็นสำนวนหมายความว่า ดีขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ จบตอนที่ 481 ค่ะ ตอนที่ 482 คู่สวรรค์สร้าง ตอนจบ แม่นางอยากพบข้าหรือ ท่านคือ เจินเมี่ยวแย้มยิ้ม แม่นางต้องการพบข้าแต่ไม่รู้ว่าข้าเป็นใครอย่างนั้นหรือ หญิงในชุดเรียบง่ายตะลึงงัน สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทันใดนั้นนางก็คุกเข่าลง ฮูหยิน ช่วยข้าด้วย เจินเมี่ยวเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ เดินเข้าไปในศาลาที่อยู่ในมุมหนึ่ง สาวใช้คนหนึ่ง กระวีกระวาด ประคองหมอนรองนั่งผ้าดิ้น วางลงบนเก้าอี้หิน มู่จือประคองนางนั่งลง เจินเมี่ยวถึงได้มองไปยังหญิงสาวที่คุกเข่าอยู่บนพื้น หญิงในชุดเรียบง่ายก้มหน้า เผยให้เห็นลำคอขาวนวล นี่ทำให้นางอดคิดถึงหญิงนางหนึ่งไม่ได้ เยียนเหนียง แม่นางลุกขึ้นพูดเถิด คุกเข่าไปก็ไม่อาจแก้ปัญหาได้ เจินเมี่ยวส่งสายตาให้หญิงรับใช้ทั้งสอง ออกไปประคองหญิงผู้นั้นขึ้นมา หญิงในชุดเรียบง่ายหลบเลี่ยง โขกศีรษะลงกับพื้น ฮูหยิน ข้าไม่มีทางเลือก ถึงได้มาหาถึงที่จวน ช่วยเปิดทางรอดชีวิตให้ข้าด้วย คำพูดเหล่านี้ของเจ้าหมายความว่าอย่างไรหรือ เจินเมี่ยวได้ยินมาว่ามีหญิงนางหนึ่งมาขอเข้าพบ ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เวลานี้ก็ยิ่งรู้สึกมากขึ้นไปอีก หญิงสาวในชุดเรียบง่ายเงยหน้า มองเจินเมี่ยวประหนึ่งด้วยความหวาดกลัว ราวกับว่าตัดสินใจได้แล้ว เอ่ยพลางกัดฟัน ข้า ข้าเป็นหญิงที่ซื่อจื่อเลี้ยงดูไว้นอกบ้านเจ้าค่ะ ฮะ เมื่อได้ยินคำนี้สาวใช้ต่างพากันร้องด้วยความตกใจ ดวงหน้าของจือสู่ผู้เป็นภรรยาของพ่อบ้านพลันเคร่งเครียด นางตรวจสอบดู หญิงหน้าไม่อายจากที่ใดก็ไม่รู้ พูดแต่เรื่องไร้สาระอยู่ได้ เจินเมี่ยวยกมือขึ้น ฟังนางพูดให้จบก่อน สู้ๆเห็นว่าดวงหน้าของเจินเมี่ยวนิ่งเรียบ นางก็ค่อนข้างแปลกใจ ดวงหน้าไม่ปรากฏอารมณ์ใดๆ ดวงตาอันงดงามคู่นั้นสอดส่องสายตามองเจินเมี่ยวปราดหนึ่ง แล้วจึงก้มหน้าลงอีกครา ฮูหยิน ข้ามิกล้าพูดเพ้อเจ้อ หลายปีก่อนซื่อจือจัดสรรให้ข้าอยู่ที่ตรอกเสวียจือ ถัดจากตรอกซิงฮวาไป2ถนน ทุกๆระยะก็มักจะไปหาที่นั่นสักคราหนึ่ง หากท่านไม่เชื่อ ส่งคนให้ออกไปสอบถามดูก็รู้ อ๋อ เช่นนั้นเหตุใดเจ้าจึงร้องขอชีวิตจากข้าเล่า ดวงตาเจินเมี่ยวเปล่งประกายใสแจ๋ว มองทอดลงบนตัวของนางราวกับว่า มองเห็นทะลุปรุโปร่งอย่างไรอย่างนั้น สู้ๆเงยหน้าขึ้น สบตากับเจินเมี่ยว เหตุเพราะข้าตั้งครรภ์ทว่าซื่อจือเห็นท่านสำคัญที่สุด พอทราบข่าวนี้ไม่เพียงแต่ไม่ชอบใจ ซ้ำยังบังคับให้ข้าเอาเด็กออก ฮูหยิน ท่านเองก็เป็นแม่คนรู้ว่าลูกก็คือชีวิตของคนเป็นแม่ ข้าจะตัดใจลงได้อย่างไร ข้าขอร้องท่านโดยไม่แยแส ว่าซื่อจือจะไม่พอใจ ยอมให้ข้าคลอดลูกคนนี้ด้วยเถอะ ข้าไม่กล้าขอตำแหน่งใด เพียงแต่ขอบ้านอันปลอดภัยให้ลูกของข้าก็เพียงพอ นางเอ่ยจบ รู้สึกว่าบรรยากาศช่างหนาวจับใจ เมื่อใช้หางตาเหลือบมองก็เห็นว่าสาวใช้แต่ละคน ต่างมีสีหน้าโกรธขึ้น บางคนถกชายแขนเสื้อขึ้น ทั้งยังกำหมัด ดูท่าแล้วเพียงแค่ฮูหยินออกคำสั่งก็พร้อมจะเข้ามาตบตีนางทันที สู้ๆลอบถอนใจอย่างอดมิได้ นายท่าน ภารกิจนี้ช่างยากเหลือเกิน แม่นางเอ่ยจบแล้วใช่หรือไม่ เงียบไปสักครู่เจินเมี่ยวจึงเอ่ยปากถาม สู้ๆมองสีหน้าของเจินเมี่ยวอย่างสงบเสงี่ยม พยักหน้าด้วยความลังเล เจินเมี่ยวเม้มริมฝีปากพลางแย้มยิ้ม เช่นนั้นข้าเองก็มีคำถามบางอย่าง อยากจะถามแม่นาง ฮูหยินเชิญเอ่ย ไหนๆแม่นางก็บอกว่าตัวเองเป็นบ้านเล็กของซื่อจือ อีกทั้งยังอยู่กับเขามาหลายปี เช่นนั้นซื่อจือชอบกินอาหารใดเป็นที่สุด ชอบดื่มชาอะไร ซูซูสีหน้าแข็งค้าง ฝืนใจตอบออกไปภายใต้สายตาของเจินเมี่ยว ทุกครั้งที่ซื่อจือมาหาไม่ค่อยได้รับประทานอาหารมากนัก นางเอ่ยอย่างกระวนกระวาย เรื่องอาหาร ซื่อจือเขาไม่โปรดของรสจัด มักจะดื่มชาหวินอู้ นายท่านไม่ชอบรสจัดจ้าน ทั้งยังไม่ได้รับประทานอาหารที่นั่นบ่อยนัก ทุกครั้งก็จะต้องมีชาหวินอู้ หลัวซื่อจือเองก็เป็นคุณชายตระกูลใหญ่ คิดว่าอาหารที่ชอบคงจะคล้ายคลึงกัน เจินเมี่ยวแย้มยิ้ม แม่นางกล่าวได้ไม่เลวเลย ในตาของซื่อสู้ทอแววดีใจ เสียดายที่รสปากของซื่อจือพิเศษกว่าใคร เขาชอบกินกีบเท้าหมูเป็นที่สุด เกลียดการกินผักเป็นที่สุด ส่วนเรื่องชา เขาไม่ชอบชาชนิดใดเลย สมัครใจดื่มน้ำเสียมากกว่า ที่ดื่มชาตอนไปเป็นแขก ก็เพียงแค่ทำท่าทางไปอย่างนั้น ซูซูนาซีทันที รู้ว่าแผนของตนเห็นทีจะแตกแล้ว ชายคนหนึ่งเลี้ยงดูบ้านเล็กบ้านน้อยเอาไว้หลายปี ไม่มีทางทำทีเหมือนเป็นแขกอย่างแน่นอน ทั้งๆที่ไม่ชอบดื่มชา ยังทำทีว่าดื่มเข้าไป นอกจากนั้นคุณชายสูงศักดิ์คนใดบ้างชอบกินกีบเท้าหมู นี่กล่าวหากันหรือเปล่า ซูซูตอบไม่ได้ไปชั่วขณะหนึ่ง เจินเมี่ยวทำสีหน้าเคร่งขรึม อีกอย่างเจ้าบอกว่าตั้งครรภ์กับซื่อจือ ซื่อจือไม่ยอมให้เจ้าคลอดเด็กออกมา <laughs> ซื่อจือช่างไร้ความสามารถเสียเหลือเกิน ปล่อยให้เจ้ามาหาข้าได้ถึงบ้าน เจ้าไม่เพียงดูถูกสติปัญญาของข้า ทั้งยังดูถูกสายตาของจักรพรรดิองค์ก่อนและองค์ปัจจุบันด้วย ซูซูแทบไม่อยากเชื่อเลยว่ามีตรงไหนที่ไม่ถูกต้องกันแน่ เหตุใดหัวข้อนี้จึงชักนำให้นางดูแคลนจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ได้เล่า นายท่าน ข้าน้อยรู้แก่ใจดีว่าภารกิจนี้ยากยิ่ง เกรงว่าจะถูกด่าทอและทุบตี ทว่าต่อให้เป็นเช่นนั้น ก็ไม่คิดว่าจะมีอันตรายถึงชีวิต เจินเมี่ยวไม่ต้องการให้เสียเวลาอีกต่อไป ให้คนเข้ามา จับคนโกหกไปมัดไว้ นำตัวไปยังจวนจิงเทียน แล้วไปดูที่ศาลาว่าการว่าซื่อจือออกจากวังแล้วหรือยัง หากอยู่ที่นั่นก็เตือนเขาด้วย ว่ามีคนคิดวางเพลิงในจวนของเขา มีเรื่องกับใคร ในราชสำนักหรือไม่ ใช้ให้คนไม่เอาไหน มาลงมือด้วยวิธีสกปรก ให้เขาระวังตัวด้วย เจ้าค่ะ บรรดาสาวใช้ที่บันดาลโทสะอยู่ก่อนแล้วรุมเข้ามาหาแถวนั้นไม่มีเชือก มีคนใจถึง ดึงแถบผ้ารัดเอวออก จับตัวสู้ๆมัดไว้อย่างแน่นหนา ทั้งยังใช้ผ้าเช็ดหน้าอุดปากเอาไว้ แล้วดันตัวออกไป เฉินชิงตี้ส่งคนออกไปสอดแนมความเคลื่อนไหวที่จวนกัวกง ลุกพรวดขึ้นมา อะไรนะ จียาหมิงคิดว่ามีคนมาใส่ร้ายเขา ให้ลงมือด้วยวิธีการสกปรก ถึงได้ส่งตัวหญิงผู้นั้นออกไปอย่างนั้นหรือ องครักษ์ลับที่กลับมารายงานพยักหน้า เส้นโลหิตตรงขมับของเฉินชิงตี้ พลันเต้นตุบๆ มองไปยังหลัวเทียนเฉิง หลัวเทียนเฉิงเผยรอยยิ้มน้อยๆ พลางเอ่ยว่า ฝ่าบาทเช่นนี้กระหม่อมชนะแล้วใช่หรือไม่ เฉินชิงตี้กรอกตาอย่างดุดัน สะบัดชายแขนเสื้อ ภูมิใจอะไรของเจ้า รีบออกไปจากวังเดี๋ยวนี้ไป เช่นนั้นน้องสาวของกระหม่อม ก็แค่หญิงสามัญชนคนหนึ่ง คิดว่าเราพิศวาสถึงเพียงนั้นเลยหรือ เราจำไม่ได้เสียด้วยซ้ำว่านางหน้าตาเป็นอย่างไร เอาละ ชนะก็ชนะไป ถ้ายังไม่ไปประเดี๋ยว เราอาจเปลี่ยนใจได้ หลัวเทียนเฉิงอมยิ้มพลางถวายบังคม เช่นนั้นกระหม่อมทูลลา รอจนเขาไปแล้วเฉินชิงตี้ ถีบเก้าอี้ตัวหนึ่งอย่างแรงกัดฟันถาม ซือซูอยู่ที่ใดหรือ องครักษ์ลับ ปลุกปลอบความกล้าของตนและเอ่ยขึ้นว่า น่าจะอยู่ระหว่างทาง ไปจวนจิงเทียนพะยะค่ะ เฉินชิงตี้ สีหน้าทะมึงทึง เตะเข้าที่ขาโต๊ะ เสียงกรอบดังขึ้น เฉินชิงตี้กัดฟันพลางเอ่ยขึ้น แย่แล้ว หักแล้ว องครักษ์ตื่นตกใจโค้งศีรษะลง เอ่ยอย่างรีบร้อน กระหม่อมจะให้คนเอามาเปลี่ยนให้ใหม่พะยะค่ะ เฉินชิงตี้คำรามลั่น ขาเราหัก รีบไปเชิญหมอหลวงมาสิ ภายในพระราชวังวิ่งวุ่นกันอยู่พักหนึ่ง หลัวเทียนเฉิงรีบร้อนกลับไปที่จวน เจินเมี่ยวเห็นหน้าเขาก็เอ่ยว่า ซื่อจื่อ ท่านมีศัตรูใช่หรือไม่ วันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเป็นบ้านเล็กของท่าน อีกทั้งยังอุ้มท้องลูกของท่านอยู่ด้วย นางพูดว่าอะไรอีก ทั้งยังบอกว่าท่านไม่ยอมให้นางคลอดลูก จึงมาขอร้องข้าให้นางเข้ามาอยู่ในจวน หลัวเทียนเฉิงสีหน้าดำทะมึนในบัดดล ช่างลงมือได้โหดเหี้ยมเสียจริง หากนางผู้นั้นเอ่ยว่ารักแท้ของเขา เจียวเจียวจะต้องไม่เชื่อเป็นแน่ นางถอยก้าวหนึ่งแล้วเอ่ยเช่นนี้ เกรงว่าจะหลอกหญิงสาวส่วนใหญ่ได้เลยทีเดียว น่าแปลกเหตุใดเจียวเจียวจึงไม่ตกหลุมพราง เจียวเจียว ตอนนั้นเจ้าไม่ได้สงสัยข้าเลยหรือ เจินเมี่ยวเบ้ปาก วิธีต่ำช้าเช่นนี้ไม่รู้ว่าคนโง่คนไหน เป็นคนคิดออกมา หญิงนางนั้นบอกว่ารับใช้ท่านมาหลายปี ไม่รู้แม้กระทั่งท่านโปรดปรานกีบเท้าหมู จะเป็นไปได้อย่างไรเล่า จะบอกนางว่าข้าชื่นชอบ กีบเท้าหมูอย่างนั้นหรือ แน่สิ ท่านไม่รู้หรอกว่าตอนที่นางได้ยินข้าพูดเช่นนั้น ถึงกับตกตะลึงเชียวละ หลัวเทียนเฉิงน้ำตาไหลอยู่เงียบๆ เรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดก็ได้นะ ช่างเถอะ ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว อย่างไรข้าก็ส่งตัวนางให้ทางการเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ท่านต้องตรวจสอบดูว่าใครเป็นคนลอบกัดท่าน จริงสิ เข้าวังวันนี้ฝ่าบาทว่าอย่างไรบ้างหรือ น้องสามไม่ต้องเข้าวังแล้ว เจินเมี่ยวดวงตาเป็นประกาย สีหน้าพลันมีชีวิตชีวา ดีเหลือเกิน เช่นนั้นข้าจะไปบอกกับน้องสามก่อน หลัวเทียนเฉิงรีบดึงตัวนางเอาไว้ จะรีบไปไหนเล่า ฝากให้สาวใช้ไปบอกนางก็ได้ ข้าอยากจะพูดคุยกับเจ้าอยู่เลย เจินเมี่ยวนั่งลง หิวหรือเปล่า อยากกินอะไรหน่อยหรือไม่ เอาสิ เจินเมี่ยวกำชับสาวใช้ให้ไปยกอาหารเข้ามา หลัวเทียนเฉิงนั่งลงข้างกายนาง เอื้อมมือไปโอบนางเอาไว้ ยิ้มพลางเอ่ย ความจริงแล้วหญิงที่มาจวนเราวันนี้เป็นแผนการของฝ่าบาท เจินเมี่ยวหรี่ตาลง เกิดอะไรขึ้นหรือ หลัวเทียนเฉิงถึงได้เล่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์อย่างละเอียดถี่ถ้วน รอจนเขาเล่าจบ เจินเมี่ยวส่ายศีรษะ ข้าว่าแล้วเชียว ใครกันที่มีความคิดสกปรกเช่นนี้ ท่านยังไปพนันกับฝ่าบาทอีก ไม่กลัวว่าข้าจะกลัดกลุ้มหรอกหรือ หลัวเทียนเฉิงหัวเราะเบาๆ กระซิบข้างหูของนาง กลัวสิ ข้าถึงได้คิดอยู่ตลอดว่าเอาเป้าธนูไปวางไว้ที่ใด เจียวเจียวเจ้าไม่รู้หรอกว่าฝ่าบาท อยากเห็นเรื่องสนุกนี้มากมายเพียงใด หากข้าไม่ตกลง น้องสามจะต้องเข้าวังอย่างเดียว เท่านั้น เจ้าเองก็เป็นคนใจอ่อน ถึงเวลาจะต้องโมโหโทโส โทษตัวเองเป็นแน่ นี่เป็นเพราะข้าใจสู้หรอกนะ พวกเราถึงได้ชนะ เจินเมี่ยวปลายตามองเขาครั้งหนึ่ง ใช่แล้วใช่แล้ว เจ้าเป็นคนใจสู้มาโดยตลอด หลัวเทียนเฉิงกระพริบตา เจียวเจียว ตอนที่เจ้าได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดจาเลื่อนลอยมิได้คิดเป็นอย่างอื่นจริงหรือ เจินเมี่ยวครุ่นคิดแล้วจึงส่ายหน้า เปล่าจริงๆนะ พูดกันตามตรง หากเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนเรื่องของเยียนเหนียง ไม่แน่ว่าข้าอาจจะลังเลอยู่บ้าง ทว่าถึงตอนนี้แล้ว เพียงแค่รู้สึกว่าช่างน่าขันนัก อย่างไรหรือ เจินเมี่ยวเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ ท่านไม่ได้มองลักษณะท่าทางของนางให้ละเอียดหรอกหรือ รูปร่างหน้าตา ทั้งกิริยาท่าทางของนางเป็นแบบเดียวกับเยียนเหนียงไม่มีผิด แต่ถ้าบอกว่าเยียนเหนียงเป็นดวงจันทร์นวลผ่องบนฟากฟ้า เช่นนั้นหญิงผู้นั้นอย่างมากก็เป็นได้เพียงดวงดาวที่รายล้อมดวงจันทร์นวลผ่อง ที่มิได้ดูสะดุดตา ท่านไม่เคยมีใจให้เยียนเหนียงไฉนเลยจะตามืดบอดไปเลือกดวงดาวที่ห้อมล้อมดวงจันทร์กันเล่า หลัวเทียนเฉิงตั้งอกตั้งใจฟัง จับมือของนางขึ้นมา เผยรอยยิ้มอ่อนโยนดั่งสายน้ำ เจียวเจียว ในใจของข้าเจ้าสิถึงจะเป็นดวงจันทร์นวลผ่อง หญิงนางอื่นล้วนแต่เป็นดวงดาวทั้งนั้น ดวงตาทั้งสี่ของพวกเขาประสานกัน ต่างหัวเราะออกมา เมื่อรู้ถึงความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างไว้ใจกันและกัน ไม่ว่าเวลาใดก็จะจูงมือกันไปข้างหน้า ช่างดีเหลือเกิน ในใจของเจินเมี่ยว หวานชื่น หางตาเหลือบไปเห็นมู่จือยืนถืออาหารอยู่ตรงประตูอย่างเก้อเขิน จึงกระแอมขึ้นครั้งหนึ่ง ยกเข้ามาสิ มู่จือก้าวเข้ามานำอาหารวางไว้ ไม่ทันรอให้สั่งอะไรก็ถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เจียวเจียว เจ้ากินนี่สิ หลัวเทียนเฉิงคีบปีกไก่น้ำผึ้งใส่ลงไปในชามของเจินเมี่ยวชิ้นหนึ่ง เจินเมี่ยวกัดคำหนึ่งอย่างไว้หน้าเขา ทันใดนั้นรู้สึกว่าในกระเพาะปั่นป่วน ทำเหมือนว่าจะอาเจียนอยู่พักหนึ่ง หลัวเทียนเฉิงตกอกตกใจ สบตากับเจินเมี่ยวตื่นเต้นเป็นการใหญ่ เจียวเจียวเจ้า เจ้าตั้งครรภ์อีกแล้วหรือ เจินเมี่ยวลูบคลำบริเวณท้องของตน พลางคลี่ยิ้มอ่อน ดูเหมือนว่าโซ่ทองคล้องใจของนางจะมาแล้ว นางมองชายหนุ่มอย่างใจจดใจจ่อ ความทรงจำอันสวยงามและความทรงจำอันไม่น่าอภิรมย์ฉายผ่านไปทีละเรื่อง ในที่สุดก็หยุดนิ่งที่ชายหนุ่มผู้ซึ่งทำสีหน้าย้อนแย้งในเวลานี้ นางคิดว่าจุดเริ่มต้นของทุกๆคนล้วนมองไม่เห็นจุดจบ นางข้ามเวลามาเป็นพันเป็นหมื่นปี ความจริงแล้วเพียงเพื่อพบกับเขาในยามทุกข์ยากที่สุด จากนั้นจึงล้มลุกคลุกคลาน ถักทอวาสนาแห่งรัก จนกลายเป็นคู่สวรรค์สรรสร้างร่วมกัน จบบริบูรณ์ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องร้อยรักวาสนา เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขหลังจากที่ได้ฟังนิยายเรื่องนี้แล้วนะคะ แต่ยังไม่จบดีค่ะ เรายังมีตอนพิเศษ อยากให้คุณผู้ฟังไปฟังตอนพิเศษกันในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะคะ แอดดีใจมากค่ะ ที่ได้ทำนิยายเรื่องนี้ อ่านไปบางตอนก็ขำไป ยังไงก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็อดไม่ได้จริงๆค่ะ สนุก ลุ้นและมีความสุขไปกับคู่พระนางคู่นี้จริงๆค่ะ ยังไงฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ